ท่านแรกของเรานะครับคุณสุวรรณภาเจียมศรีพงษ์จากเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลก รายละเอียดชุดวันนี้นะครับส้มทองฉลกฉลองกองฟ้าดาลักคำเคิบ สิ้นคำเคิบคือผ้าสิ้นล้านนาสารอดีตการสงวนใช้ในราชสำนักสุดยอดสิ้นนางพญาอาณาจักรสูงส่งศักดิ์รักสินไว้ทอใช้การ
และท่านที่สองดิฉันอยากพูดว่าหมายเลขสองมากๆเลยนะคะนั่นคือคุณจิตรประภาสุขโรจน์ค่ะเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกนะคะเป็นชุดราตรียาวมีชื่อชุดว่าหงเหินมังกรฟ้าตัดเย็บด้วยผ้าปักชาวเขาตกแต่งแขนแบบผ้าพีซปักลายเพื่อให้ดูเก๋ไก๋และก็ทันสมัยยิ่งขึ้นค่ะ
นี่นะครับคุณสิรินาถครับความงดงามของ
และท่านที่สาม
ผ้าไทยของเรา
ใช่แล้วค่ะ ท่านที่สามนะคะคุณอังคณาอิสระธรรมนูญเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกนะคะชุดนี้มีชื่อชุดว่าไก่พญาราตรีค่ะใช้ผ้าทอลายไก่ของอำเภอบางระกำซึ่งเป็นผ้าทอพื้นเมืองมาประยุกต์กับลายของดอกปี เชิงไก่เหลืองหางขาวซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดพิษณุโลกปักด้วยเลื่อมมุกประดับด้วยดอกไม้ข้างเอวค่ะ
เช่นเดียวกันครับท่านที่สี่คุณสุรัตน์แจ่มจันทร์นะครับวันนี้มาในชุดเปิดไหล่ปักมุกคริสตัลสีเขียวมะกอกปักเลื่อมลายนะครับปักด้วยดอกไม้อย่างงดงามตัดเป็นสิ้นฝ้ายเปิดไหล่ประยุกต์เป็นชุดราตรี ท่านต่อไปนะครับท่านดรนายนาปัตตพงศ์นะครับชุดสีส้มสดสวยเปลวเพลิงเรืองร่าทำจากผ้าจกทอมือแต่งด้วยผ้าไหมผ้าลูกไม้นะครับปักด้วยคริสตัลตามลายผ้า
ตามมาด้วยคุณเพ็ญศรีประเสริฐนะคะชุดมีชื่อชุดว่าชมพูเพลิดพลิ้งงามจริงผ้าชาวเขาค่ะเป็นกระโปรงเขียนเทียนจิกมือแสดงอัตลักษณ์ของชาวไทยภูเขาประยุกต์ด้วยการตัดเย็บแบบชุดราตรีค่ะ
ท่านที่เจ็ดนะครับคุณวราพรคุณหมวยกาญจนกิจไพศาลชุดผ้าไหมมัดหมี่สุรินทร์ลายโบราณ ดอกประจำยามก้ามปูสีสันโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของผ้าไหมสุรินทร์การออกแบบประยุกต์จากชุดไทยพระราชนิยมร่วมสมัยใส่ได้หลายโอกาสและยังได้ร่วมการอนุรักษ์ผ้าไทยภูมิปัญญาไทยไม่ให้สูญหายไปอีกด้วย
ตามติดมาด้วยคุณสายสมรวงเขียวค่ะชุดราตรีผ้าฝ้ายมัดหมี่ลายดอกปีบบ้านม่วงหอมออกแบบตกแต่งผสมด้วยลูกไม้ฝรั่งเศสสีม่วงเฉดเดียวกับผ้าลายดอกปีบทำให้กลายเป็นชุดราตรีที่มีกลิ่นอายความเป็นสากลผสมอยู่ด้วยออกแบบโดยห้องเสื้อเยี่ยมยุทธค่ะ
ท่านที่เก้าคุณวงเดือนสิงห์ผาสุข ผ้าทอดอกจำปาขาวจากอำเภอนครไทย
ท่านที่สิบค่ะคุณศิลป์จีนสรุด เป็นผ้าถุงลายโบราณสีเขียวสดใสใส่คู่กับเสื้อสีแดงสีสันตัดกันเพื่อให้ลงตัวและก็ละมุนแบบผ้าพื้นเมืองค่ะ
ดอกจำปาขาวนะครับอายุกว่าเจ็ดร้อยปีของนครไทยวันนี้มาอวดโฉมผ่านลายผืนผ้าให้เราได้รับชมเป็นอัตลักษณ์ของพิษณุโลกอย่างหนึ่ง นี่ความงดงามของผ้าไทยผ้าทอพิษณุโลกของเรา ท่านต่อไปนะครับคุณนรมนฮามิดอนนะครับผ้ามัดหมี่ลายโบราณเมืองพิษณุโลกปรับเลื่อมนะครับนำเชิงมาตกแต่งให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ตัดเย็บโดยห้องเสื้อน้องขวัญ
ท่านต่อมาค่ะคุณนวลจันทร์วรรณกลางนะคะชุดผ้าทอสีชมพูลายสร้อยสยามแบบลายมัดหมี่จากดอกสร้อยสยามซึ่งเป็นพันไม้หนึ่งเดียวในโลกนะคะที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะเป็นผลิตภัณฑ์จากกลุ่มผ้าทอมัดหมี่ของตำบลท่าสแกอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกตัดเย็บโดยห้องเสื้อน้องขวัญ
ท่านต่อไปนะครับคุณเกษรัตน์เหล่าพิพัฒนา ชุดม่วงตะการตากาสลอง
ท่านที่สิบสี่นะคะคุณสุนีซ่าซึงค่ะชุดผ้าทอเมืองพิษณุโลกสีม่วงสวยสดใส เสื้อเป็นผ้าทอสีพื้นปักเลื่อมที่คอและแขนทำให้ดูเก๋ไก๋กระโปรงค่ะเป็นแบบหางปลาสีม่วงลายช่อมะม่วงเป็นผ้าทอมัดหมี่ของอำเภอเนินมะปรางค่ะตัดเย็บโดยห้องเสื้อน้องขวัญค่ะ
นี่ครับผ้าทอพิษณุโลกของเรา งดงามตระการตา ลำดับต่อไปคุณชนิสาโพธิจินดานะครับชุดราตรียาวผ่าหลังจากผ้าทอลพบุรีตีเกลียวสีพาสเทลคอบัวใหญ่ด้านหลังผูกเป็นโบใหญ่สามารถถอดออกได้มีความสวยงามดีไซน์ทันสมัยตรงแขนเป็นหางนกยูงมีเสน่ห์สำหรับผู้สวมใส่ สำหรับดอกไม้นะครับดอกละห้าสิบบาทเป็นกำลังใจให้กับ ผู้เดินแบบด้านบนเวทีด้วย
ใช่นะคะเมื่อสักครู่เห็นท่านคลังจังหวัดพิษณุโลกนะคะมอบดอกไม้เป็นกำลังใจให้แล้ว
นี่ฮะองค์แสดงของพระวิสุทธิกษัตริย์ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
สองหนึ่งสี่นี้เจอกันอย่างแน่นอนกับยอยศยิ่งฟ้ามหาราชแห่งแผ่นดิน
นักแสดงกิตติมศักดิ์ท่านนี้สามปีซ้อนแล้วนะคะสำหรับบทบาทนี้ค่ะ
ท่านต่อมานะครับคุณรัตดาวันตันรัตนวงศ์สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาตินายกสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดพิษณุโลกชุดมัดหมี่ลายไก่เหลืองหางขาวอัตลักษณ์หนึ่งของพิษณุโลกถักทอโดยบ้านหนองบัวนาอำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลกซึ่งชนะเลิศนะครับลายเอกลักษณ์ใน
สีแดง
สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
โอ้โหสีแดงสดใสนะคะทำให้การแต่งกายวันนี้ต้องบอกเลยว่าดูคอมพลีทแล้วก็สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ
ความงดงามของผ้ามัดหมี่ลายไก่ชนเหลืองหางขาวนะครับ นี่คือความงดงามของเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกและสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดพิษณุโล
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ก
นี่เป็นชุดแรกในเปิดเวทีเท่านั้นนะคะชุดต่อไปต้องบอกเลยว่ายิ่งใหญ่สวยงามไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ
เห็นแล้วชื่นใจ คิดว่าเวทีนางสาวพิษณุโลก
ต้องขาและหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองอะไรแบบนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ สวยงามสดใสบนเวทีนะคะคุณสุรศักดิ์
ต่อเนื่องกันเลยครับทุกท่านครับ ลำดับต่อไปเป็นประเภทกิตติมศักดิ์ชุดที่สองคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนงานกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลกแปดมีนาคมของทุกปีเป็นวันสตรีสากล
วันนี้พวกเขาเหล่านั้นจะมาโชว์ความสวยงามของผ้าพื้นเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ท่านแรกนะครับพบกับอาจารย์คนึงนิจนาสมใจคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพิษณุโลก ประธานเขตเจ็ดภูมิภาคที่สามสโมสรไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง ประเทศไทย วันนี้มาในชุดราตรียาวสีน้ำเงินทอสอดดิ้นเงินปักลายนกยูงด้านหน้าและด้านหลังด้วยความประณีตเป็นชุดที่มีอายุกว่า ยี่สิบ ปีโดยท่านมยุรามนสิการที่ส่งมอบชุดนี้ให้อาจารย์คนึงนิจนาสมใจ คุณสินินาถครับถ้าพูดถึงอาจารย์คนึงนิดแล้วต้องบอกว่าแมวเก้าชีวิต
ค่ะ ถูกต้อง
เพราะไม่มีอะไรเลยทำลายผู้หญิงคนนี้ได้
ถูกต้องแล้วค่ะ ท่านที่สองค่ะคุณปณิดาเพชรลานจากพัฒนาชุมชนคณะกรรมการพัฒนาสตราสตรีจังหวัดพิษณุโลกค่ะมาในชุดไทยประยุกต์ลายดอกปีบสีม่วงสวยงามสดใสค่ะ
นี่คือพลังของสตรีจังหวัดพิษณุโลกเราจะเห็นว่าตอนนี้เรามีผู้นำท้องถิ่นท้องที่หัวหน้าส่วนราชการที่เป็นสตรีจำนวนมากนะครับนี่คือพลังอันยิ่งใหญ่ที่มาร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศไทย
ใช่แล้วนะคะพลังหญิงในยุคปัจจุบันเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาสังคมหลากหลายมิติค่ะเราจะช่วยกันพัฒนาประเทศไทยและก็ก้าวเดินกันต่อไปด้วยพลังของพวกเราคนไทยทุกคน
ท่านต่อไปท่านนงลักษณ์เหลียมไพศาลนะครับ ประธานกพสจอำเภอพรหมพิรามชุดไทยประยุกต์ลายปลาหมึกชาติการ
คุณสิงห์จันทคุณจากพัฒนาชุมชนค่ะมาด้วยชุดผ้าลายดอกปีบตีนแดงของหมู่บ้านนาเมืองตำบลป่าแดงอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลก
จริงๆไม่มีใครไม่รู้จักนะครับพี่สจสิงห์จันทคุณนะครับอดีตประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอชาติตระการนี่แหละครับใครอยากได้ผ้าลวดลายต่างๆของบ้านนาเมืองต้องติดต่อท่านนี้โดยตรงเลยครับ
ใช่แล้วนะคะผ้าของที่นี่ต้องบอกเอาเลยเอาไว้เลยนะคะว่าต้องมีติดตู้เอาไว้ค่ะ
งดงามมากนะฮะนี่คือผ้าทอจากชาติตระการบ้านเรา อย่าลืมนะฮะดอกไม้ห้าสิบบาทนะครับสำหรับให้กำลังใจกับบรรดาผู้ร่วมเดินแบบกับเรา
และซื้อได้มากกว่าหนึ่งดอกนะคะ
ลำดับต่อไปเลขที่ห้านะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านดงยาวเกิดบึงพร้าวนะฮะรองประธานสตรีอำเภอเนินมะปรางชุดผ้าไทยลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีสีฟ้าอมม่วงนี่คือผ้าทอลายใหม่ของประเทศไทยเรานะครับ
ท่านที่หกค่ะคุณสมพรคำเสา คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอบางระกำค่ะมาในชุดราตรียาวผ้าทอลายขอสีน้ำเงินขาวสวยงามค่ะ
ผ้านี้เป็นผ้าลายขอตัว เอส นะครับสิบแถวหมายถึงรัชกาลปัจจุบัน ท่านต่อไปนะครับคุณพิรารัตน์ศรีหวงศ์ ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์ของคณะกรรมการพัฒนาสตรีเช่นเดียวกันครับวันนี้มาในชุดลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีซึ่งเป็นลายพระราชทานให้กับ พี่น้องที่เป็นกลุ่มผ้าทอในจังหวัดพิษณุโลกและทั่วประเทศ
ท่านต่อมาค่ะท่านที่แปดนะคะคุณนารีลันตาค่ะกพสจเป็นกรรมการนะคะมาด้วยชุดผ้าลายขอสีม่วงเป็นกระโปรงสั้นทรงสอบค่ะ
ท่านต่อไปคุณเกษรอ่อนสะดาวนะครับปฏิคมของคณะกรรมการพัฒนาสตรีชุดผ้าไทยประยุกต์ลายขอนะครับเป็นผ้าทอจากอำเภอเนินมะปรางสีชมพูอมม่วง
ท่านต่อมาค่ะท่านที่สิบนะคะคุณรัตดาไกลเกตนะคะคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอบางระกำค่ะมาในชุดราตรียาวนะคะลายไก่ของอำเภอบางระกำค่ะเป็นชุดราตรีสีม่วงแม่ต้องบอกเลยว่าสวยงามจริงๆค่ะ
อย่าลืมนะฮะดอกไม้ดอกละห้าสิบบาทให้กับผู้ร่วมเดินแบบกับเราในวันนี้ เป็นทุนในการเข้าการกุศลด้วย
ใช่แล้วนะคะร่วมทำบุญกันได้ค่ะดอกละห้าสิบบาทซื้อได้มากกว่าหนึ่งดอกนะคะส่งกำลังใจให้เหล่านางแบบของเราด้วยนะคะ
ท่านต่อไปนะครับคุณบัววิวลาสม คณะกรรมการพัฒนาสตรี ผ้ามัดหมี่ลายดอกแก้วสีน้ำเงินอมม่วง
ท่านที่สิบสองค่ะคุณอรุณเสนานุชนะคะจากพัฒนาชุมชนค่ะมาด้วยผ้าลายดอกปลีแบบประยุกต์เป็นผ้าทอพื้นเมืองของอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ผู้ชมที่ชมผ่านทางเพจสองแควแลผ้าไทยกดไลค์กดหัวใจมารัวๆเลยครับ
ใช่แล้วนะคะสิ่งสำคัญนั่นก็คือกดแชร์ค่ะจะได้เป็นกำลังใจให้ทีมงานและก็เหล่านางแบบของเราด้วยนะคะ
ท่านต่อไปนะครับคุณณฐาทิพย์แย้มโชติที่ปรึกษากบสจจังหวัดพิษณุโลกผ้าไทยดอกปีบสีดำ
ท่านที่สิบสี่ค่ะคุณอัมพรศรีตรีลมคณะกรรมการพัฒนาสตรีค่ะเป็นผ้าลายขอของเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ค่ะ
ดอกปีบเราจะสีสันไหนก็มีเสน่ห์เห็นไหมฮะสีดำเราก็มี
และมีมากกว่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสีเขียวนะคะสีชมพูสีบานเย็น
สีสีเหลือง
สีเหลืองสวยมาก
ท่านต่อไปท่านประนอมลิมประเสริฐนะครับที่ปรึกษากพสจ เช่นเดียวกันครับมาในผ้าทอลายโบราณที่งดงาม
ท่านที่สิบหกค่ะคุณฉันทนาพิทยาทชิวิวัฒน์สตรีจังหวัดพิษณุโลกค่ะมาด้วยผ้าไหมประยุกต์สีม่วง ตัดแบบร่วมสมัย
ลำดับก็ไปพบกับคุณรัตนากลิ่นแย้ม เป็นผ้าในชุดโทนสีม่วงอันงดงาม
ท่านที่สิบแปดค่ะคุณละเอียดเนียมเกิดนะคะมาด้วยชุดผ้าฝ้ายลายขอแขนยาวกระโปรงยาวสวยงามและลงตัวค่ะ
มั่นใจเต็มที่เลยฮะวันนี้เวทีเป็นของทุกท่าน ลำดับต่อไปพบกับคุณเสน่ห์คงเทศ ผ้าฝ้ายลายดอกปีบ
ท่านต่อไปค่ะคุณสมหวังนุ้ยเย็นนะคะมาด้วยชุดผ้าฝ้ายลายดอกปลีบกระโปรงยาวค่ะ
ลำดับต่อไปนางแบบของเราคุณระเบยเมืองยมคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอวังทองชุดผ้าไทยลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี
ท่านต่อไปค่ะท่านที่ยี่สิบสองนะคะกำนันสมบูรณ์รักษาแดนค่ะประธานสตรีอำเภอเนินมะปรางนะคะมาในชุดผ้าไทยลายช่อมะปรางบ้านผารังหมีอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งของพิษณุโลกของเราบ้านผาลังหมี
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวสักครู่เราได้ติดตามรับชมแต่ละอำเภอวันนี้จะมีอะไรมาให้ทุกท่านได้รับชมกันบ้าง
โอ้โหตรงนี้ฉันรอลุ้นเลย
อีกสักครู่จะเริ่มที่อำเภอวังทองนะครับ
ใช่ค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับคุณรัตดาแก้วสุจริตนะครับที่ปรึกษากพสจ ผ้าไทยลายดอกปีบเช่นเดียวกัน
ท่านที่ยี่สิบสี่นะคะคุณสุรีพันธ์เทพพิทักษ์ค่ะมาในชุดผ้าสีม่วงแบบประยุกต์จากอำเภอพรหมพิราม
ตอนนี้พูดถึงลายดอกปีบนั้นเป็นลายฮอตฮิตของพิษณุโลกเราไปแล้วนะครับ
ใครไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ
ท่านผู้ชมผ่านเพจสองแควแลผ้าไทยกดหัวใจกดไลค์รัวๆมาให้เหล่านางแบบของเราในวันนี้ครับ
และท่านที่อยู่ในงานของเรานะคะซื้อดอกไม้แล้วก็มอบให้นางแบบของเราด้วยนะคะหนึ่งดอกราคาห้าสิบบาทซื้อได้มากกว่าหนึ่งดอกค่ะ
ลำดับต่อไปพบกับคุณลุงกลึงจันสอนกรรมการพัฒนาสตรีในชุดไทยประยุกต์นะครับจากอำเภอพรหมพิราม
และคุณปานจิตม่วงเฟืองมาด้วยชุดผ้าไทยประยุกต์สีม่วงอ่อนค่ะ
พลังสตรีของเรานะครับ และทุกท่านจะได้พบกับ คุณชุตินันท์เกลือสุขประธานกบสจจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ผ้าไทยและขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นี่นะครับประธานของเราท่านเข้มแข็งมาก
สวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็เข้มแข็งในการขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการต่างๆในพื้นที่ในชุมชน
สำหรับลายขอเจ้าฟ้านะครับได้มีการพระราชทานให้กับกลุ่มทอผ้า ทั่วประเทศพิษณุโลกของเราไม่น้อยหน้าจังหวัดอื่นเราเริ่มมีผ้าทอลายนี้ให้ทุกท่านได้สวมใส่แล้ว
เพราะฉะนั้นไม่มีไม่ได้แล้วนะคะสำหรับผ้าทอชิ้นนี้ของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพิษณุโลก
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะและท่านไหนอยากส่งกำลังใจเป็นดอกไม้สวยๆก็สามารถส่งได้เวลานี้เลยนะคะ และสำหรับลำดับต่อไปนะคะท่านจะได้พบกับความสวยงามของผ้าไทยจากอำเภอวังทองค่ะ